กลับมาติดตาม Entertainment Update ในช่วงสุดท้ายกันต่อนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ก็อยากจะพูดถึงบรรยากาศของเมื่อวานกันหน่อยนะคะ เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าแฟนคลับของ The Star เมื่อวานนี้ที่กลุ่มที่ได้ไปพบปะสังสรรค์กับ The Star ที่คุณชื่นชอบ แล้วก็ได้ชมละครเวทีกันไปแล้วอย่างเต็มอิ่มเนี่ยนะคะ ก็ได้เจอกับกิจกรรม Meet The Star and Greet รักจับใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮั่นแกรนด์ฮัทสต็อปเซนและสิงโตมาฝากบรรยากาศจะเป็นไงเราไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
จับตรงนี้ที่หัวใจ
นี่นะคะ คนเยอะมาก
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปในงานนะคะ ซึ่งนี่ก็มีถ่ายรูปกันอย่างใกล้ชิดน้องสิงโตนะคะเซนค่ะ
เซน
แกรนนะคะ
แกรนมีเชอรี่ด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีสต็
น้องสต็
อปนะคะ
อป
รวมไปถึงฮั่นแล้วก็ยังมีฮัทด้วยใช่ไหมคะ
ฮั่นด้วย มีฮัทด้วย มีฮัทด้วย เดี๋ยวจะเห็นในภาพรวมนี่นะคะ
ใช่ค่ะ
ทั้งหกคนเลย
ค่ะ
ไปทั้งใจรอให้เธอรักมา
ครับก็สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับได้มา meet and greet กับแฟนคลับนะครับและที่สำคัญเลยคือได้มาดูละครเวทีเรื่องรักจับใจนั่นเองนะครับซึ่งเป็นโอกาสดีๆสำหรับหลายๆ คนที่อาจจะไม่ได้มาดูและที่สำคัญคือได้เจอกับพวกเราเดอะสตาร์นะครับหลายๆ คนเลยครับผมวันนี้ก็ดีใจมากๆที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นครับ
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันแรกเลยที่ สต็อป เนี่ยได้มีโอกาสมาดูละครเวทีร่วมกับแฟนคลับนะคะ ก็เป็น Meet and Greet กับละครเวทีรักจับใจ
ใช่แล้วครับก็เป็นอะไรที่เอิ่มเรียกว่าพิเศษมากสำหรับในวันนี้ครับ ซึ่งพวกเราเนี่ยจะดูละครเวทีกับแฟนคลับ ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกๆใหม่ๆ เพราะปกติเวลาเราไปร้องเพลงทำงานต่างๆแฟนคลับก็จะเจอหรืองานโปรโมทอะไรก็ตาม แต่อันนี้พิเศษกับใครครับ คือพาแฟนคลับมาดูละครเวทีพร้อมกันครับ
นี่ก็จะเป็นกิจกรรมดีๆอีกอย่างหนึ่งซึ่งซึ่งเหมือนแชร์ความรู้สึกดีๆ แล้วก็เป็นสิ่งแปลกใหม่ที่หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่เคยสัมผัสนะครับหมายถึงทั้งแฟนคลับ แล้วก็มีอีกหลายๆอีกหลาย ๆ คน ซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็น เหมือนพอเราได้เปิดได้ดูอย่างถ้าถ้าเปรียบเทียบตัวฮั่นเองเมื่อก่อนไม่เคยเป็นไม่เคยดู ก็จะรู้สึกแบบว่าไม่ค่อยอยากดูเท่าไหร่แต่ว่าพอได้มาดูครั้งแรกแล้วเนี่ยมันจะมีความรู้สึกที่เหมือนแบบ อยากมาดูอีกด้วยความตื่นตาตื่นใจกับอะไรหลาย ๆ อย่างครับผมใช่ซึ่ง อยากให้เป็นแชร์ความรู้สึกดีๆให้กับแฟนคลับ แล้วพอเขามาดูเนี่ยผมคิดว่าเขาจะต้องไปบอกต่อ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีๆครับผม
ครับผมก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ ก็อยากให้ลองมาสัมผัสอรรถรสการชมละครแบบใหม่นะครับ ละครเวทีนะครับสำหรับใครที่เคยดูแล้วก็คงจะติดใจนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะครับ สิงโตก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ อยากให้ลองเข้ามาชมการแสดงละครอีกแบบหนึ่งนะครับ เอาเรื่องรักจับใจเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกก็ได้นะครับ ก็ขอให้มาดูกันเยอะๆครับ
จับตรงนี้ที่หัวใจ กล้าหน่อยไหมสัมผัสที่ใจฉันดู เป็นแบบไหนเมื่อจับเมื่อจับจะรู้ จะเห็นจริงว่าฉันรักเธอแค่ไหน